สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksorn on learn วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หนังสือที่เราจะใช้เรียนกันในวันนี้นะคะคือหนังสือวิทยาศาสตร์ ป .สี่ เล่มที่หนึ่งนะคะวันนี้นะคะครูนะคะกลับมาพบกับครูกิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมนะคะการจัดกลุ่มสัตว์กันนะคะนักเรียน ถ้าเราดูนะคะเราจะทบทวนกันก่อนนะคะว่ากลุ่มสัตว์ที่ เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะมีกลุ่มสัตว์แบ่งเป็นกี่ประเภทนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะฉะนั้นกลุ่มสัตว์ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วเนี่ยนะคะจะมีการแบ่งประเภทอยู่ทั้งหมดสองประเภทนะคะคือสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะแล้วก็สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะเรามาดูกลุ่มสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังกันก่อนนะคะกลุ่มสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังมีกี่ประเภทคะ อ่ามีห้าประเภทนะคะได้ได้แก่กลุ่มปลานะคะกลุ่มสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะกลุ่มอะไรอีกคะกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนะคะกลุ่มนกนะคะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะอ่าเก่งมากเลยนะคะต่อมานะคะกลุ่มที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะที่จะมีเยอะหน่อยนะคะมีทั้งหมด เจ็ดประเภทด้วยกันนะคะกลุ่มแรกคืออะไรคะฟองน้ำใช่ไหมคะอ่ากลุ่มที่สองก็คือสัตว์ที่มีลำตัวกลวงนะคะ กลุ่มที่สามก็คือหนอนและพยาธินะคะกลุ่มที่สี่นะคะสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องนะคะ กลุ่มที่ห้าก็คือสัตว์ทะเลผิวขรุขระ กลุ่มที่หกนะคะหอยและหมึกทะเล กลุ่มที่เจ็ดนะคะกลุ่มสุดท้ายคือสัตว์ที่มีขาเป็นข้ออาจจะเยอะนิดนึงนะคะแต่ให้นักเรียนเนี่ยสามารถกลับไปนะคะทบทวนในหนังสือเรียนที่ ที่เรียนมาก่อนหน้านี้แล้วได้นะคะทีนี้กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมการจัดกลุ่มสัตว์นะคะกลุ่มสัตว์เนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะว่ามีการแบ่งทั้งหมดสองประเภทนะคะคือกลุ่มที่ มีกระดูกสันหลังกับกลุ่มที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะมีภาพนะคะแล้วให้นักเรียนช่วย วิเคราะห์นะคะดูว่ากลุ่มสัตว์ที่คุณครูให้เนี่ยนะคะคือกลุ่มสัตว์ประเภทอะไรนะคะแล้วก็ลักษณะโครงสร้างเป็นยังไงบ้าง นะคะเรามาดูรูปแรกเลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่ารูปแรกเนี่ยคือใครเอ่ยคือสัตว์ชนิดอะไรเอ่ยคือปลาใช่ไหมคะ อ่านะคะ เรามาดูวิเคราะห์ลักษณะภายนอกกันก่อนนะคะลักษณะภายนอกของปลานะคะเป็นยังไงเอ่ย ถ้าเรามองภายนอกนะคะก็คือเป็นไงคะ ปลานั้นสามารถ มีครีบใช่ไหมคะ มีครีบ ว่ายน้ำได้ นะคะ นี่คือลักษณะภายนอกเนาะส่วนลักษณะภายในนะคะภายในเราก็จะเห็นว่ามันมีก้างปลาถูกไหมคะตรงก้างก้างปลาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกระดูกของปลานั่นเองนะคะอ่าเราก็เขียนไปว่ามี กระดูก นะคะ เป็นซี่นะคะ อ่า หรือ ก้างนะคะ ที่กลางลำตัวประมาณนี้นะคะ มาดูชนิดที่สองนะคะอ่าชนิดที่สองมันคืออะไรเอ่ยคือกุ้งนะคะ ชั้นกุ้งลักษณะภายนอกเป็นยังไงเอ่ยมีเปลือกแข็งใช่ไหมคะ มีเปลือกแข็ง อาจจะบอกว่ามีหนวดใช่ไหมเราเห็นอะไรในภาพนะคะที่เป็นลักษณะภายนอกนะคะ เราก็สามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะส่วนลักษณะภายในนะคะก็คือโครงสร้างข้างในนะคะถ้าเราเคยทานกุ้งใช่ไหมคะกุ้งจะมีลักษณะมีกระดูกไหมคะไม่มีกระดูกนะคะลักษณะเป็นลำตัวอ่อนนิ่มนะคะ ลำตัวอ่อนนิ่ม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะนักเรียนว่าอะไรเอ่ย หอยนั่นเองนะคะ ถ้าลักษณะภายนอกคือไงคะมีเปลือกแข็งเหมือนกันเลยใช่ไหมคะฝามันจะค่อนข้างแข็งนะคะ มี ฝานะคะ ที่มีเปลือกแข็งนะคะ ส่วนลักษณะภายในนักเรียนว่าหอยมีกระดูกไหมคะไม่มีใช่ไหมคะฉะนั้นเรากินหอยเนี่ยเราสามารถ งัดเปลือกออกมาแล้วก็ทานได้ทั้งตัวเลยใช่ไหมคะฉะนั้นลักษณะคล้ายๆกุ้งนะคะคือไม่มีกระดูก นะคะลำตัว อ่อนนิ่ม นะคะ เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งกิจกรรมนะคะเรามาดูกิจกรรมต่อมานะคะ กิจกรรมนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนเอ่อนักเรียนจะเห็นว่ามันมีภาพทั้งหมดหลายภาพมากเลยใช่ไหมคะ ภาพเหล่านี้นะคะคุณครูอยากให้นักเรียนทำเครื่องหมายนะคะดูว่าภาพไหนที่เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังบ้างนะคะอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะภาพแรกนะคะคือรูปอะไรเอ่ยแมวนะคะภาพที่สองดาวทะเลนะคะภาพที่สามคือกบภาพที่สี่คือแมงกระพรุนภาพที่ห้าปลานะคะต่อมาเป็นผีเสื้อนะคะหมึกทะเลงูหอยทาก นกนะคะมดแล้วก็กระต่ายมีทั้งหมดสิบสองชนิดด้วยกันนะคะอ่าเรามาวงกันเลยนะคะว่าภาพไหนนะคะ ที่เป็นภาพสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังบ้างนะคะภาพแรกแมวใช่ไหมคะ อ่าใช่นะคะถ้าใครเคยเลี้ยงแมวแมวก็มีกระดูกใช่ไหมคะอ่ามีแมวนะคะมีอะไรอีก กบนะคะ ก็คือทั้งห้ากลุ่มที่ที่เราได้เรียนกันไปแล้วนั่นเองนะคะแมงกะพรุนใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะปลาใช่ไหมคะเพราะปลามันมีก้างตรงกลางใช่ไหมคะ ผีเสื้อก็ยังไม่ใช่นะคะหมึกนะคะเรากินปลาหมึกก็คือไม่มีกระดูกนั่นเองเนาะงูนะคะงูมีกระดูกนะคะหอยทากไม่มีอ่ะแล้วก็มีนกนะคะที่มีกระดูกนะคะแล้วก็มดมีไหมคะมดไม่มีเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือกระต่ายมีไหมคะมีนะคะ ฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยหกชนิดด้วยกันนะคะอ่าเราก็มาสรุปนะคะในช่องตารางนะคะสัตว์มีกระดูกสันหลังมีทั้งหมดหกชนิดนะคะได้แก่แมวนะคะ กบ นะคะ ปลา งู นกนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายคือกระต่าย ส่วนสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะก็คือที่เหลือใช่ไหมคะนักเรียนก็มีทั้งหมดเท่าไหร่คะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเหมือนกันนะคะ ได้แก่ดาวทะเลใช่ไหมคะดาวทะเลในที่นี้ก็คือปลาดาวนั่นเองนะคะแมงกะพรุนนะคะ มีผีเสื้อนะคะ หมึกทะเล หอยทาก แล้วก็สุดท้ายคือมด นะคะฉะนั้นเราสามารถจัดประเภทเหล่านี้ได้นะคะเป็นสองกลุ่มเนาะตามภาพที่เราได้เห็นไปนั่นเองนะคะเรามาดูกิจกรรมต่อมานะคะ กิจกรรมนี้นะคะเน้นไปที่ข้อสอบนะคะเป็นแนวคิดนะคะของ โอเน็ต อ่าเรามาดูข้อสอบกันเลยนะคะว่านักเรียนจะทำได้หรือเปล่าเนาะสัตว์ในข้อใดนะคะจัดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง อ่านะคะมีทั้งหมดสี่ข้อนะคะกอไก่เป็ดงูกบนะคะขอไข่ช้าง กุ้งทะเลปะการังนะคะคอควายนะคะคือหอยปูทะเลแล้วก็ดาวทะเลนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะงองูคือไส้เดือนดินนกแล้วก็พยาธิใบไม้อ่านักเรียนคิดว่าข้อไหนดีคะ ข้อแรกนะคะทุกตัวเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังไหมคะ อ่าไม่ใช่นะคะทั้งเป็ดงูกบเนี่ยเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหมดเลยนะคะชั้นข้อกอไก่เนี่ยไม่ใช่เนาะนะคะขอไข่นะคะช้างเป็นไงคะมีกระดูกสันหลังไหมเอ่ยมีกระดูกสันหลังเนาะช้างตัวใหญ่มากเลยนะคะตัวที่ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือกุ้งใช่ไหมคะกับปะการังแต่ช้างนี่เป็นไงคะช้างไม่ใช่อ่านะคะคอควายนะคะ หอยอ่าเรารู้แล้วหอยอ่อนลำตัวอ่อนนิ่มนะคะเป็นไม่มีกระดูกสันหลังปูทะเลนะคะปูทะเลเนี่ยโครงสร้างแข็งภายนอกใช่ไหมคะข้างในก็ลำตัวอ่อนนิ่มนะคะ ดาวทะเลก็คือปลาดาวเนาะก็เป็นกลุ่มเดียวกับปูนะคะคือมีโครงสร้างแข็งภายนอกนั่นเองอ่านะคะงองูนะคะไส้เดือนดิน อันนี้ก็ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะแต่นกเป็นไงคะนกมีกระดูกสันหลังนะคะพยาธิใบไม้ไม่มีกระดูกสันหลังฉะนั้นเราตอบข้ออะไรดีคะข้อคอควายนะคะก็คือหอยปูทะเลแล้วก็ดาวทะเลนะคะที่เหลือคือไม่ใช่นะคะอ่าเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสามารถทำได้ไหมคะทำได้เนาะง่ายมากเลยนะคะ อ่าอีกข้อหนึ่งนะคะ สัตว์ใดนะคะสัตว์มีกระดูกสันหลังข้อใดนะคะจัดอยู่ในประเภทปลาทั้งหมด อ่าเราจำได้ใช่ไหมคะว่ากลุ่มปลานะคะคือกลุ่มที่มีกระดูกสันหลังนะคะฉะนั้นลองมาดูกันว่ามีปลาชนิดใดบ้างนะคะที่จัดอยู่ในกลุ่มปลานะคะมันจะมีทั้งปลาหลายชนิดแล้วก็ตัวที่คล้ายๆปลานะคะแต่ไม่ใช่ปลาด้วยอ่ะนะคะกอไก่นะคะมีปลาทูนะคะม้าน้ำแล้วก็ปลาฉลามนะคะขอไข่ปลากระพง วาฬปลาไหลนะคะคอควายนะคะปลาการ์ตูนโลมาแล้วก็ปลาผีเสื้อนะคะงองูปลากระเบนพยูนแล้วก็ปลาแรดนะคะอ่านักเรียนคิดว่าข้อไหนดีมันเหมือนเป็นปลาหมดเลยใช่ไหมคะอ่านะคะเรามาดูกอไก่ปลาทูอืมใช่แน่นอนเราเคยกินอยู่เนาะนะคะม้าน้ำนะคะม้าน้ำมันคือไม่ใช่ม้านะคะมันคือ เอ่อมันคือกลุ่มปลานะคะที่อยู่ในน้ำนะคะแต่ว่าตัวเล็กๆหน้าตาคล้ายๆม้านะคะมันก็เลยเรียกว่าม้าน้ำนะคะแต่มันเป็นกลุ่มปลานะคะตัวเล็กๆนะคะอันนี้ก็คือใช่นะคะจัดอยู่ในกลุ่มปลาเหมือนกันนะคะปลาฉลามนะคะใช่แน่นอนนะคะ ขอไข่นักเรียนคิดว่าตัวไหนที่มันไม่ใช่นะเพราะกอไก่มันใช่หมดเลยใช่ไหมคะขอไข่ตัวที่ไม่ใช่ก็คือวาฬนะคะเราจะไม่เรียกว่าปลาวาฬเห็นไหมคะเราเรียกว่าวาฬเฉยๆนะคะเพราะว่าวาฬเนี่ยเป็นกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ คอควายส่วนปลากระพงเนี่ยใช่นะคะปลาไหลใช่เนาะ คอควายนะคะปลาการ์ตูนนะคะอยู่ในทะเลนะคะเราน่าจะเคยเห็นแบบเหมือนปลานิโม่นั่นเองนะคะโลมาโลมานี่ก็กลุ่มเดียวกับวาฬคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะปลาผีเสื้อนะคะ ปลาผีเสื้อก็ใช่นะคะเป็นกลุ่มปลานะคะงองูนะคะปลากระเบนใช่นะคะแต่พยูนนะคะพยูนไม่ใช่นะคะปลาแรดใช่นะคะฉะนั้นนะคะจะมีวาฬโลมาแล้วก็พยูนเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอ่าฉันเราก็ตอบข้ออะไรเอ่ยข้อกอไก่นะคะเก่งมากเลยนะคะฉะนั้นแนวคิดแบบนี้นะคะนักเรียนเนี่ยสามารถนำไปทบทวนนะคะแล้วก็ลองทำข้อสอบดูนะคะว่าสามารถทำอีกทีได้หรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมการจัดกลุ่มสัตว์ของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อถ้านักเรียนนะคะอยากทบทวนนะคะความรู้เพราะว่าเนื้อหาบทนี้มันเยอะมากเลยนะคะสามารถทบทวนได้ที่หนังสือวิทยาศาสตร์ ป.สี่ เล่มที่หนึ่งนะคะของอักษรนั่นเองนะคะแล้วมาพบกันใหม่คาบหน้าสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education